สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอ ดาวอาทิตย์และดาวพุธจะย้ายในระหว่างวันที่ 15-31 มีนาคม 2565 ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะริเริ่มงานใหม่ๆ กับคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วน และก็จะได้เงินก้อนใหญ่อาจจะได้มรดกด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 15 มีนาคม 2565 ซึ่งดาวอาทิตย์ก็คือภพเรือนปัตตนิ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระในวันที่ 15 ส่วนดาวพุธก็คือภพปุตตะและภพมรณะ จะย้ายเข้าสู่ภพกระดุมพระในวันที่ 18 มีนาคมเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละภพเรือนกันก่อนนะคะว่าหมายถึงอะไรกันบ้าง ซึ่งภพเรือนปัตตานีนั้น ก็หมายถึงภพที่ 7 หรือราศีที่ตรงกันข้ามกับราศีแห่งลัคนา เป็นภพที่มีความหมายถึงการร่วมชีวิต ซึ่งหมายถึงคู่สมรสหรือการเป็นสามีภรรยา ครอบครัวร่วมแรงร่วมใจ การร่วมทำการค้า ร่วมลงทุน หุ้นส่วน การ ร่วม กับฝ่ายตรงข้าม เพศตรงข้าม สถานที่ตรงข้าม หรือการถือหุ้นในเมื่อมีการร่วมก็ย่อมเกิดการแบ่งปัน จึงหมายถึงการแบ่งส่วน ผ่อนส่ง จัดสรร คู่สัญญา ส่วนแบ่ง การถือหุ้น การเล่นแชร์ การร่วมมือ การลงทุน เอกสารสัญญา ไหวพริบ ความตายอย่างจังๆหน้า ทันทีทันใดเป็นต้น ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึงความรัก ความเสน่หา การสมรสแต่งงาน การทำสัญญา กิจกรรม การเซ็นสัญญา ข้อตกลง การสมยอมทั้งสองฝ่าย ผลส่วนแบ่ง ความร่วมมือ การไกล่เกลี่ย ปลองดอง การออมชอม เป็นต้น ถ้าเป็นสิ่งของก็หมายถึงส่วนที่แบ่ง ชิ้นส่วนอันเป็นส่วนประกอบ ส่วนแบ่งบวกเงินก็หมายถึงค่าจ้าง เงินเดือน เงินค่าแรง เงินผ่อนชำระ เงินปันหุ้น ความรักก็หมายถึงความเสน่หา ถ้าเป็นบุคคลก็หมายถึงสามีภรรยา บุคคลในครอบครัว คู่รัก หุ้นส่วน เพศตรงข้าม ผู้ที่มีส่วนร่วมในกิจการ ผู้มี หุ้นส่วน ฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นความหมายที่มาจากภพที่ตรงกันข้ามกับลัคนานั่นเองสำหรับสถานที่ก็หมายถึงสถานที่ตรงกันข้าม คนละฟาก คนละฝั่ง ทางที่สวนมา ถ้าหมายถึงห้องก็จะเป็นห้องนอน ส่วนแบ่ง กับที่ดินก็หมายถึงที่ดินจัดสรร ถ้าเป็นอาคารอสังหาริมทรัพย์ก็หมายถึงตึกแถว ตึกที่แบ่งเป็นห้องห้อง บริษัทหุ้นส่วน นั่นคือความหมายของคำว่าปัตตนินะคะ ส่วนคำว่าปุตตะเป็นภพที่ 5 จากลัคนา มีความหมายถึงบุตร เด็กๆ คนอ่อนวัย สิ่งที่น่ายินดี รายได้ใหม่ๆ ย่อยๆ สาขาสะสม การเสี่ยง ความบันเทิงใจ ความคึกคะนอง ความประมาท เลินเล่อ สับเพร่า เผลอเรอ การริเริ่ม การเอาใจใส่ การเกิดขึ้นหรืออุบัติขึ้น เรื่องง่ายดาย ความรัก วัยรุ่น เยาว์วัย ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึง การเล่นสนุกสนาน การเล่นเกม การเล่นกีฬา หรือความประพฤติอย่างเด็กๆ ความประมาท ความคึกคะนอง ถ้าเป็นสิ่งของก็หมายถึงสิ่งของที่ผูกพัน กับความหมายหลักนั่นเอง นั่นคือสิ่งของใหม่ๆ เช่นของเล่นเด็ก ของที่ได้มาใหม่ ของที่มีลักษณะเหมือนของเด็กๆ ก็คือตุ๊กตา ขวดนม ตัวการ์ตูน ของที่อ่อนและบอบบาง ฉบับถ้าเป็นบุคคลก็หมายถึงบุตรหลานคนใช้ ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ผู้อยู่ใต้บังคับปกครอง ลูกน้อง คนอ่อนวัยกว่า เป็นต้นนะคะสำหรับสถานที่ก็หมายถึงสถานที่เกี่ยวกับเด็ก เช่นโรงเรียน โรงเลี้ยงเด็ก สนามกีฬา สวนสนุก อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่ามรณะนั้นเป็นภพที่8จากลัคนา เป็นภพแห่งความหมายที่มีมากมายหลายนัยยะ ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงอันตราย แล้วก็ความตาย การป่วยไข้ สุขภาพ การรักษาพยาบาล ความสูญเสีย การจากไปไกล การพลัดพราก การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย มรดก คนต่างถิ่น ความตกต่ำ เพศสัมพันธ์ ลาภจากงาน ทรัพย์ของคู่ครอง กรมธรรม์ ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึงอันตรายที่เกี่ยวกับร่างกาย คือการเจ็บป่วยและความตาย ถ้า เกี่ยวกับเงินก็จะเป็นเรื่องของการเสียเงิน การสิ้นเปลือง สุรุ่ยสุร่าย ถ้าเป็นเรื่องดีก็จะมีความหมายว่าได้เงินจากมรดก เงินปันหุ้น ดอกเบี้ย เงินจากลูกหนี้ เป็นงานก็หมายถึงออกจากงาน ย้ายงาน เดินทางไปต่างประเทศ บางทีก็เป็นเหตุการณ์ที่นานมาแล้ว อดีตที่ผ่านมา ถ้าเป็นสิ่งของก็หมายถึงสิ่งของที่ทำให้เกิดมรณะ ความตาย เช่นอาวุธ เครื่องมือประหาร ถ้าเป็นยาก็คือยาพิษ ถ้าเป็น สิ่งของ ก็คือพระพุทธรูปเก่าๆ โบราณวัตถุ ถ้าเป็นลาภก็คือพินัยกรรม มรดก สินทรัพย์ที่ได้มาจากความตายหรือการสูญเสีย และยังหมายถึงเงินค่าประกันชีวิตอีกด้วยนะคะสำหรับบุคคลก็หมายถึงคนต่างถิ่นต่างแดน คนอยู่ต่างจังหวัด คนที่ไม่ได้พบกันมานาน คนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคย คนที่เกี่ยวข้องกับความตาย พวกสัปเหร่อ นักฆ่ามืออาชีพ บุคคลอันตราย ผู้ก่อการร้าย ถ้าเป็นสถานที่ก็หมายถึงสถานที่ที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยและความตาย คือโรงพยาบาล คลินิก สุสาน ลานประหาร สนามรบ สถานที่ที่อยู่ห่างไกลเช่น ต่างจังหวัดต่างประเทศ สถานที่ที่ตายไปแล้วก็คือที่รกร้าง ขาดการดูแล หรืออาคารที่ชำรุดทรุดโทรมผุพังนะคะ ก็คือความหมายของดาวพุธซึ่งมี2ภพเรือนก็คือภพปุตตะและภพมรณะ ในวันที่ 15 มีนาคม 2565 นั้น ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพปัตตานีก็จะย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระ เรามาดู ความหมายของคำว่ากระดุมพระกันก่อนนะคะ พระเป็นภพที่2จากลัคนาหมายถึงเรื่องการเงินทรัพย์สินสมบัติฐานะรายได้หรือรายจ่าย ความมั่นคงในทางเงินฝักใฝ่และความคิดครอบครัว ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงิน เช่นรายได้การลงทุนภาวะทางการเงินทรัพย์สมบัติการเล่นหุ้นการเล่นแชร์ถ้าเป็นสิ่งของก็หมายถึงวัตถุในทางกดุมภะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติของมีค่าและหมายถึงสินค้าด้วยเพราะเป็นสิ่งที่มีราคามีค่าเป็นเงินเช่นกัน ถ้าพูดถึงวัตถุอื่นๆก็เช่นตู้เซฟหีบเก็บเงินถ้าเป็นเอกสารก็หมายถึงตั๋วเงินใบเสร็จรับเงินเช็คสัญญากู้เงินโฉนดดราฟหรือเอกสารทางการเงินเป็นต้นนะคะสำหรับบุคคลก็หมายถึงบุคคลที่เกี่ยวกับการเงินเช่นคนเก็บเงินพนักงานจ่ายเงินสมุดบัญชีเศรษฐีผู้มีทรัพย์นายธนาคารแคชเชียร์ใบเสร็จเงินและรวมถึงเจ้าหนี้ลูกหนี้ด้วย สำหรับสถานที่หมายถึงสถานที่แห่งการเงินการธนาคารบริษัทการเงินสถานที่แลกเปลี่ยนเงินตราโรงกษาปที่ผลิตเงินตราแผนกการเงินหรือเคาน์เตอร์รับจ่ายเงินสำนักจัดสรรเงินและหมายถึงโรงรับจำนำด้วยนะคะในวันที่ 15 มีนาคม 2565 นั้นดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพปัตตนิจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นภพกดุมภะและในวันที่ 18 มีนาคม 2565 ดาวพุธซึ่งเป็นภพปุตตะและก็มรณะจะย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะเช่นกันนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะก่อเกิดงานขึ้นใหม่ร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนเพื่อนก็ได้นะคะ จะทำให้เกิดมีโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามามีการสร้างรายได้หลายช่องทางหรืออีกในยะหนึ่งก็คือ ชาวลัคนาราศีกุมมีการเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยอยู่กับที่ย้ายที่อยู่บ่อยๆหรือเดินทางไกล และก็ให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะ มรณะก็หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีก็คือการเจ็บป่วย หรืออาจจะได้โชคได้ลาภจากความตายก็ได้หมายถึงว่า เกี่ยวข้องกับเงินประกันชีวิตอะไรพวกนี้นะคะหรือจะทำงานก็ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลคลินิกหรือเกี่ยวกับ ยาอะไรพวกนี้นะคะจะส่งเสริมให้ทำให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอแล้วก็สแกน QR Code มาได้นะคะถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะสวัสดีค่ะ